เราไม่มีครีมเราก็ต้องใช้ นี่ <laughs> เดี๋ยวเอาออกมันจะได้ชัดๆเห็นได้ชัดๆมันจะได้เห็นชัดๆ
เสร็จแล้ว
นี่นะ ไอ้เชือกตัวนี้มันจะแขวนได้มันมีรูนี่เนาะ มันก็จะแขวนเนี้ย เราก็เอาขึ้นไปก่อน นี่นะ เอาขึ้นไปก่อนนะ
จะลงแล้วเหรอ
เนี่ยดึงให้ไปดึงให้ขึ้น ขึ้นปุ๊บเราก็ถอดตัวนี้ ถอดนี่ออก แต่ตอนเก็บจะเก็บเราต้องเอานี่เข้าก่อนนะ เราจะเก็บต้องเอานี่เข้าก่อนถึงจะออกถึงจะกดนี่ลงออกได้ถ้าจะเก็บอะนะ ถ้าจะเก็บมันคือก็ต้องเอานี่เข้าก่อน ถ้าไม่เอาเข้ามันไอ้มันรูดลงมามันจะไม่มี ต้องบิดให้ไปนี่บิดให้มันสุดนะให้มันตึง ตึงแล้วก็เนี่ยถึงจะปลดอันนี้ลงออกได้ดึงดันขึ้นไปหน่อยแล้วก็มันก็ดันขึ้นมามันก็จะรูดลงมาละใช่ไหมแต่ตอนเอาขึ้นเราก็เนี่ยให้มันเป๊กแล้วก็
อ่า
เอาออก
เอาเสร็จได้
เอาออกเสร็จนะอันนี้มันไว้ไหนแล้วไว้อย่างนี้ <laughs> ไว้อย่างนี้ แต่เวลาฝนตกเนี่ยอันนี้ออก ลูดปุ๊บก็ลงอันนี้ใส่ปุ๊บก็ลูดลงมาเลย มันผ้ามุ้งมันลงมาเอง นะ ผ้ามุ้งจะลงมาเอง ตอนนี้เราก็จะเอานี่เข้า ผ้ามุ้งเนาะ
เขาทำไหมคุณน้อง
ดูไว้นะถ้าใครอยากบวชก็ดูไว้
ทำหน้า
พวกเราใครอยากบวชก็ดูไว้
ผ้ามุ้ง อันนี้มันยังไม่ได้ล็อกนะอันนี้
ศึกษาในเรื่องนี้
เราต้อง
จะบวชดูไว้
อันนี้มันยาวมันกว้าง ต้องยืนอย่างนี้ก่อน มัน ต้องยืน
ใช้จีวรที่
อุ้ยขอโทษจ้ะ บอกมันเป็นผ้ากดเลยค่ะ
ผ้ากด
ไม่นี่มุ้งผ้าขาวธรรมดานี่แหละอาจารย์เอามาเย็บ เราก็ดึงขึ้นไปก่อน ดึงให้มัน
โอเค
ท่านทายาเป็นนี้มันกัดอยู่กับ
เดี๋ยวทีจะไป
เดี๋ยวที่ไหนเนาะยาโควิดเนาะ
เนี่ย ยาเป็นนี้
ผมไม่ล็อก
ไหนว่า
ยากันนุ่ง เนาะ
คิดว่าง่ายแล้วถ้าใครบวชไปใหม่แล้วกลางไม่เป็นแล้วบวชกลางมาแบบเหมือนกันแต่คน แม่ไปกลางให้พระอาจารย์มันใช้ตัวนี้ มันแค่จะค่อยๆทำได้
มัน
ลื่น
เป็นลมมาพิมพ์เลย
เดี๋ยวเราดูก่อนขนาดไหน
เพี้ยนสองแทงเอาลงจากถุงเลยจิ้มไปน้ำถุงเลย
ตัดเอาตัดเสร็จแล้วดี
เห็นมาจัง
โลกแล้ว ลงแล้วดี
กราบอาจารย์ดิกราบลาพระอาจารย์
เอาถุงปุ๋ยลงไว้ข้างล่างด้วยไว้ตรงรถอ่ะ
ยังเอาออกไม่หมดเลยพระอาจารย์
เอาออกหมดเหรอ
เดี๋ยวเขาให้มานี่ก่อน
อ๋อ
เหลืออีก
เดี๋ยวเมื่อไรพรุ่งนี้เอาลงเอาลืนก็เอาลงได้
มีส่วนหนึ่งก็
นี่มันแคบ
เยอะแล้วหลายอันแล้วเหมือนกันถุงปุ๋ยอ่ะ
เอาไว้ที่รถอ่ะ ไว้
30-40 ใบแล้วอ่ะที่ถุงเปล่า
ท่านอาจารย์ครับขออนุญาตลากลับบ้านก่อนครับ
ไปโชคดี
ขอบคุณนะคะ
สาธุ
พี่ถุงเปล่า
นี่ละได้ขนาดนี้ประมาณนี้แหละ
ได้ก็ได้
ประมาณนี้แหละ นะ เอาตรงนี้เนาะ เอาตรงนี้เหน็บไปนี่
สาธุนะโมทนาบุญ
เหน็บแล้ว
ครับครับ
นะ ตอนนี้ก็หมุนดิ หมุนใส่
สาธุสาธุจ้า
ขอบคุณครับ ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อย
ๆมาก็แย่แล้วก็มาอย่างนั้น
ๆใส่ไปลึกๆก่อน
สู้เขา
โมทนาบุญด้วย
ใส่ไปเรื่อย
สาธุสาธุค่ะขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้าจ้าสาธุจ้า
ๆนะใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆพอตรงนี้แล้วก็เอาออกเนาะ
ต้องดูให้ไหม
จำได้แต่กระโดดขึ้นจำได้
หมุน
นี่เราก็ดึงนี้ออกช่วย
ให้มันพอดี ข้อมือ
ดึงทางนี้ลงมันก็จะดึงทางโน้นขึ้นเอง
แน่นมากก็ยาก
นะมันก็เฉลี่ยเนาะ
มันจะยก
แม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
แค่อยากที่เราต้องการ
นี่นะ ทีนี้เวลาเรานอนเนาะมันมีพลาสติกใช่ป่ะ เวลาฝนตกเนาะเราอยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในนี้ใช่ไหมเวลาฝนตกนะเราก็ ฝนตกมากๆเราก็ดึงพลาสติกมา ดึง อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงฝนกำลังตกใช่ไหมเราจะตกเราก็ เอาไอ้นั่นน่ะ เสียบเข้าไปในแกนเนี่ยเนาะ
ครับ
เสียบไปในแกน อะไรวะเดี๋ยว <laughs> มอง หลุดมองไม่เห็น เนี่ย มันก็จะ เสียบไปในแกนเนี้ยเวลาฝนตก เราก็เสียบในเนี้ย วิธีง่ายสุดก็คือ เสียบ พอเห็นฝนมาคึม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 นะแล้วก็นั่งอยู่บนไอ้ พลาสติกของเราอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ ดันเลยปุ๊บ ปุ๊บมันก็จะลงนี่ละอันนี้ก็ปล่อยช่างมัน
แล้วเราก็อยู่
เราก็อยู่ดีเราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาพอดึงเข้ามาแล้วไอ้นี่ก็กางไว้
กางล่ม
เราก็อยู่ในนี้ พลาสติกมันก็อยู่ในนี้ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนนั่นเหมือนอาจารย์นั่งอยู่นี่เนาะเหมือนอาจารย์นั่งอยู่นี่เนาะ นั่งอยู่
แล้วพลาสติก
เนี่ยมันก็พลาสติกสี่มุมมันก็จะอยู่ที่อุ้มที่เราใช่ไหมเราก็อยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ลดลงมาได้
อ๋อเป็นตัว
ฮะพลาสติกมันอันเนี้ยเราก็ปลดออกมาที่ให้มันลงมาเตี้ยๆเชือกอะ เชือกเราเมื่อเราก็ปลดไอ้ตรงเนี้ยออกนะ ไอ้ปลดตรงเนี้ยออก ถ้ากลัวนั่นเราก็ นั่นก่อน คือที่เมื่อกี้นี้นั่นเลยถูกแล้วล่ะ
ออกเลย
เอาออกเลยแต่ไม่ว่ามองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น นี่ นะ แล้วก็นั่ง
ล่มวิเศษ
นั่งอย่างเงี้ย ติดอย่างเงี้ยสบายคำไว้
สับประงกเลยนะ
สับประงก
สับนก
นั่งสับประงกอันนี้ก็ติดอยู่เนี้ยนั่งไป เพราะถ้าเราสูงเนี่ยลมมันฝาด อันนี้ก็มันจะไม่เปียกน้ำเพราะว่ามันผ้าพลาสติกของเราปิดหุ้มหมดทุกอันใช่ไหม พอนั่นเสร็จแล้วก็เอาไปแขวนไว้ตามเดิมแล้วก็เอาขึ้นไปมันก็จะแห้งสนิท แห้งสนิท ก็กลางเหมือนเดิม อันนี้ไม่มีอะไรแล้วแต่อีตอนเก็บถาวรนะเก็บมุ้งกดถาวรเก็บนี่นี่ อ้าวมาเป็นสองคนจะเร็วขึ้น ขึ้นมาแน่ขึ้นมาแน่ ยกยืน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  มันจะมี เนี่ย ไอ้กีบเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ดึงถอยหลังไปให้สุด นี่นะ เอาทีละกีบ เอาทีละแผ่นขึ้นมา ขึ้นมาดิตึงตึงถอยหลัง เนี่ยเราก็ดึงขึ้นมา เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเนี่ย
รอยต่อ
รอยต่อของมัน ขึ้นมาอีกไหนว่า เอาขึ้นมา
ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่จริงแต่หมายถึงว่าดูปลอม
เอาขึ้นดิขึ้นเอาขึ้น เราขึ้นไปขึ้นไปดิขึ้นไป นอนนอนนอน คลิป มา
ครับนี่ครับ
กลับไว้ ถ้าเราคนเดียวเราก็พับได้พับกับพลาสติกก่อน แต่จริงเป็นเชือกนี่ <laughs> เชือกเนี่ยต้องเอาออก นี่ เห็นไหม
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน ส่วนไอ้นี่ก็เก็บตามเดิม
รามิลา รามิลา and the North Face ของ
น่าจะฝากเทียนให้พี่สิบ เปิดร้านกาแฟครับ ท้อแท้กาแฟสด
นี่เนี่ยถ้าไม่มัดนะเวลาสะพายไอ้เนี่ย
โอ้โหไม่
ได้เรื่องเลย
โดนปิดถนนป่ะ
ไม่โดน
เทียนหมดแล้วดิพิษมา
เอาส้มมาเอาส้มมา
อย่ามาคุยกับส้มเลย
เอาส้มมาลังหนึ่งแล้ว
อ่อนขอร้อง
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรบ้าง
เขาเลยก็ใส่ไม่ดูตาม้าตาเรือใช่ไหมเนี่ยบิดเลยเนี่ย
กลับมาอาจารย์
ไม่มันบิด
นึกว่าอยู่ระหว่างทางกัน
ไม่เป็นไร
เร็วจัง
อันนี้มัดพอมัดได้ มัน ต้องมัดถ้าไม่มัดไอ้นี่เนี่ยเวลาสะพายนะมันจะหลุด เวลาสะพายเนี่ยมันจะหลุดเพราะโรงเรียนเราสะพายอย่างนี้ ถ้าสะพายอย่างนี้ไอ้นี่มันก็จะหลุดปุ๊บเหลือแต่ปอก
อันนี้ประมาณอันนี้ก็400เพราะว่า
อันนี้ง่ายหน่อยถ้ามีนี่ช่วยมันก็จะมัดสูงต่ำได้แต่ชอบ อันนี้สูงต่ำแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราจะลูดไปทางนี้ก็ได้ลูดไปทางนี้ก็ได้ นึกไหมลูดไปทางไหน คือขึงต้นไม้สองต้นเราจะลูดไปทางไหนก็ได้ เวลาเรานอนอย่างนี้เราก็ลูดไปทางนี้ก็ได้ลูดนี้ก็ได้ ลูดได้หลบ พอเราจะนั่งกลางวันแล้วก็ลูดไปทางนี้มาอยู่ตรงหัวนอน ไอ้ตอนลืมเอาเก็บกด แต่รู้แล้วหน่อยวิธีเหน็บเนาะวิธีเหน็บตอนนั้นสอนวิธีเหน็บแล้วเนาะ เหน็บกดอะใช่ไหมสอนวิธีเหน็บกดแล้ว สอนแล้วนี่ เหน็บมุ้งกดอะ
น่างงกันทุกคน
มุ้งกดเหน็บอะ ไม่รู้จัก
เข้าไปเลย
อืม ทำไมทำหน้า ไม่หายสงสัยเลยอ่ะ หน้าเป็นอักษรควายปริศนาเลยอ่ะ
กิฟมาครั้งแรกไม่เป็นไรค่ะแต่พี่หม่อนอ่ะ2 ครั้งแล้วอะค่ะ
โอ้ยโยน
นี่โดนเลยหม่อน
หม่อนเลย
หม่อนเลย ทำไมไม่เป็นไร
หม่อนบอกว่าขอเวลาไปซื้อกุนเชียงแป๊บนึง
เดี๋ยวว่าอีตอนเก็บกดชั่วคราว
ที่เหมือนม้วน อันนั้นป่ะ
อันนี้ง่ายเก็บเอามันง่ายก่อน
ขมวด
อุ้ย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 
เราจะแกะออก
ของเราก็มีแต่ไม่รู้อยู่ไหน
วิธีเก็บกด เก็บน้ำกดนี้ ให้มันสวยๆเฉยหรอกถ้าไม่สวยๆก็พับเอาได้เลย นี่เก็บเวลาเก็บใช้ระยะยาวถ้าเวลาจะปลดล็อก ส่วนมากจะมีอีตรงนี้แหละที่ เหน็บไปเฉยๆเนี่ยเหน็บให้มันอยู่มันก็อยู่แล้วดึงมันสุดเนี่ยมันก็ตึงแล้ว
อ๋อ
ยังไงก็ไม่หลุดหรอก มันก็หมุนเดียวจะหมุนขวาหมุนซ้ายได้ทั้งนั้นนะแล้วแต่เรา อันนี้หมุนขวาก็ได้
ไหนมาทำก็เห็นได้ไปเลย
ต้องคีย์ก่อน ถ้าไม่คีย์แล้วมันหนัก คีย์มันหนัก
ผู้หญิงอาบห้องน้ำเขียวสามห้องอาบ
อันแรกเข้าไปลึกๆก่อน
วันนี้ให้เลย 6,000 ลิตรน้ำ2แท้ง
ใจปั้มเว้ยใจปั้มเว้ยเดี๋ยวอาจารย์อาบคนเดียว800 ลิตร
เอาคนเดียวกัน
ผู้ชายก็เหมือนเดิม
เปิดทิ้งหมดเลยนะ โกรธเช้ามาไม่ชีโกรธเลยนะ
พอกลับกันหมดไม่ชียานั่งร้องไห้เลย
ก็ไม่ชีบอกว่าเต็มที่อาบหมดผมเปิดทิ้ง
เอาไปวันนะดีกว่า
เอาเป็นวันนะ
ทุกคนโยมต่อพระต่อดีนะ
เป็นสีน้ำตาล
ไม่ชีอาบด้วยเลย
ไม่ชีไม่อาบ
ไม่ชีไม่ค่อยได้ข่าวว่าอาบน้ำเท่าไหร่นะ
อาบต่อชีไม่ได้เคยชีไม่อาบน้ำจบเลย เหมือนจะไม่มีใครรู้
อย่าถึงว่ามันไม่นั่น
ไปทะเลถึงได้ไปแก้โรคผิวหนัง
โอ้ดีมากเลยหายหมดเลยอ่ะที่เดือนเนี่ย
พูดเองนะ
อยู่ไหนนอกเดี๋ยวหาไอ้เชือกอีกอัน อ๋อถึงว่าดิมันมุดผิดที่
ไปได้อาสนะพังไปแล้ว
ฮะ อาสนะไหน
ที่ไม้ไผ่
ครั้งที่แล้ว
เหรอไม่รู้สิ
ไม่เห็นเลย
นั่นไงใช่ป่ะไม่รู้
ไม่มีแล้วครับ
ต้องถามแม่ชีดา แม่ชีดาอาสนะพระเทศพังไปแล้วเหรอ อาสนะพระ
ที่เป็นไม้ไผ่อ่ะ
ไอ้ดีน่ามันยึดอยู่มันนะมันยึดอาสนะเลยนะอยู่ใต้ศาลาเนี่ย
เห็นไหมอันนี้เวลามันจะผ่านก็ผ่านเห็นไหมเนี่ยนี่มันจะผ่านได้
มันยึดเลย
ถ้ามันยาวหน่อยก็เราอ้อมได้ อ้อม
เก็บอยู่ไม่พังอาจารย์เก็บอยู่ใต้ศาลา
ยังไม่พังใช่ไหมเออดีดีดี
น่าจะโยกเยกเลยล่ะ เพราะว่า
ก็ดันออกเฉยๆไม่มีอะไรหรอกมันเราไม่ได้มัดใช่ไหมมันจับยัดเฉยๆ อันนี้เอาเฉลี่ยอันนี้ลง ถ้าไม่เฉลี่ยลงด้านนู้นมันลึกเกินไป นี่อ้าวตอนเนี้ย นี่คือการกดตอนนี้ เวลาจะเก็บ มันมีสองวิธีอย่างประเภทคิกประเภทปานีตหน่อยก็จะอย่างนี้ ขยุมขยุมสักหน่อย
จับจีบ
แล้วเป็นเน็ตกบ หมุนกด
อ๋อ
ขยุมขยุมหน่อย แล้วก็ เป็นเน็ตก็ไอ้ซี่กดอ่ะ
อ่า
ไม่ว่าหาไม่เจอ
ส่วนมากจะรวบแล้วมัดเลย
ส่วนมากจะรวบแล้วมัดเลยอันนี้ปานีตหน่อย
แต่หมุนรวบแล้วรวบ
ทีเดียว แล้วก็แอนแล้ว
อันนี้คือเวลาเก็บขึ้นแบบเก็บ
สวยเหมือนในไอ้นี่เลยภาพของหลวงพ่อชานะเหมือนว่า
อันนี้สวย
สวยเหมือนภาพในของหลวงพ่อชาเลยค่ะที่เป็นอย่างนี้อยู่ข้างหลังท่าน
โมโหเร็วก็นะ
ใช่ใช่
คือม้วนอัน
อันนี้ก็เราจะข้างหลังเราบังเราก็ดึงไว้อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่บังเราก็จะเอากดหมดก็เอาขึ้นไป มันก็จะอึดมันจะเหน็บก็ไปไอ้ความ เป็นมันจะซี่มันอย่างนี้ใช่ไหม มันจะฟิตแล้วก็เอาขึ้น ท้อแท้กาแฟสด นี่มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เวลาเราออกเราก็กระตุก กระตุกเฉยๆ นี่ อันนี้นี่คือ มีเวลานะ มีเวลา แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ <laughs> ไม่มีเวลาก็อย่างนี้ เดี๋ยวไม่มีเวลาก็ ออกก่อนเดี๋ยวแหม มันแน่นจัด ไม่มีเวลาก็ถ้าขี้เกียจเนาะ รวบรวมว่ารวบรวม
งานศิลปะ ทำได้แค่นั้นนะ
ทำนี้นี่ยิ่งดีอะไรเนี่ย
แล้วก็เสียงอะไร
ไม่หายด้วย
เนี่ยมัดไปเลยแค่นาทีเดียวจบ เสร็จแล้ว
เก็บก่อน
เสร็จแล้ว เร็วไหมตรงแต่จะใช้วิธีนี้มั้ง
หยาบวันนี้ปกติตลบขึ้นไปเลย
ใช่ไหมแต่มีอีกทีคือไม่ต้องใช้นี่ก็มัดอันนี้เลย ใช้จับไอ้นี่แล้วก็มัดพันกับมือ พันกับมือ
ส่วนมากผมจะทำนี้แหละ
พันกับมือแล้วก็จับยัดไปนี่ แล้วก็ดึงนี้ดึงมือนี่เข้ามา มันก็จะออกมานี่ เห็นไหมสามวิธี
วิธีเก็บกด
เป็นคนเก็บกด ตัวนี้ยาวๆแล้วก็เอาไว้ข้างบน ไว้ข้างบนเนี่ยไว้ข้างบน จะได้รู้ว่าหัวอยู่ตรงไหน หัวนอนอยู่ตรงนี้ จะได้รู้หัวนอนเราอยู่ไอ้เนี่ยไอ้เชือกนี่อยู่เป็นหลัก จะได้รู้ ได้แล้วเนาะ มีตั้งสามวิธีเห็นไหมเนี่ย แต่วิธีผจญกับฝนนั้นต้องใช้สูตรของอาจารย์เร็วที่สุดใน นั่นแล้ว
พี่เช
ออกง่ายเอาออกให้เร็วที่สุดก็คือนี่แหละดีที่สุด แต่ยังไม่ ได้ เรายังไม่ได้ใส่เอ ไม่ได้ใส่เอ
เนี่ยก็เลยต้องเอามือลอง แบบลองทั่ว
มันเป็นคนละพันกับอันนั้น
ออกมาเดินจงกรมได้กลางคืนน่ะ ที่ราบเดินจงกรมดี กลางคืนสบายสว่างด้วยวันนี้ว่าจันทร์เดือนเพ็ญเดือน12เราก็จะลอยกระทงบนเขานี่แหละ กระทงเราก็กระทงใจ กระทงใจเราลอยได้
อยากจะเสี่ยงกระทง
นี่ตัวนี้ดีแล้วไหมมองดูแล้วไม่บิดแล้วไม่บิดแล้วเมื่อกี้นี่บิด ถ้าไม่มัดไอ้ตรงนี้มันหลุด
แม่พับหมดแล้ว
นี่มันก็จะสะพายได้ อันนั้นก็จะพายตรงนี้อีกก็ได้แล้วก็กดนี้ไว้พอมันมานี่เราก็จับอันนี้ ไม่ให้มันมาหน้านะดันอย่างเดียวสบาย
ไม่พูดเยอะนะ
กระติกนกกระติกน้ำสามารถจะใส่นี่ได้แต่ใส่บามันเจ็บ แล้วตัวนี้เราหาผ้ารองหน่อย <laughs> เอาคุณหนูก็ได้รองบามันนั้นจะเจ็บเพราะมันเล็ก
เป็นเสียวด้วยเลยพี่
อยู่คนเดียวแล้วก็พับได้ถ้าอยู่คนเดียว แล้วก็พับครึ่ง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  ถ้าอยู่คนเดียว ต้องอันนี้ออกก่อน ถ้าไม่เอาออกเราจะไม่มี ไอตัวมัดทีหลัง นั่งไม่ถนัดเพราะมันยาว อันนี้เอาทีจะครึ่งเลย อยู่ในป่าเราต้องเจอเองเนี่ย มันต้องพบของแท้ของมัน ในป่า แล้วเราก็แต่งเอา วางกับพื้นผ้าพลาสติกเรา เก็บซ้ายเก็บขวารีดให้มัน นี่ก็แชบม้วนเอา จะไม่เรียบร้อยเหมือนอันเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมพอมันไม่เรียบร้อยหรอก ขนาด <laughs> ว่าดึงออกมาแล้วนะเผลอหน่อยเดียวมันมุดเข้าไปแล้วนะ ขนาดอาจารย์วัดคัดเอา มันนั่นแหละ แม่มันติดแล้ว เผลอหน่อยเดียว มันเข้าไปมุดแล้ว ขนาดดึงไว้นะเนี่ย เห็นไหม เผลอหน่อยเดียวมันมุดเข้าไปหากันแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไหน นี่อันนี้เหลือไว้เยอะหน่อยค่อยชั่ว ลิ้นหายไปเลย
โอ้ ปิกนิกเลย
ขอแท้กาแฟสดขอแท้กาแฟสด
พอแท้กาแฟสด
ปอกาแฟหน่อยไหมลูก มานี่อ่ะ